เอาเจ้าสิเขาไป
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง
น้องเนยไม่ขึ้นจริงๆเหรอครับ
พี่น้องครับ หลังจากที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
หญิงนี่
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เอา
วังเช้านี่เจออันสายๆเจอผู้ลังคนครับมื้อนี้ตอนค่ำผมยังมาเจอผู้นี้ครับ สวัสดีครับครูแวว
ครูลังคน
เอ้าแม่นคนเก่าอยู่บ่คือสวยแถวรอบนี้
คนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคืออาบน้ำแล้ว
ค่าย่อง20เด้อ
ค่ะ
เหมือนเดิมสโลแกนยังยืนยันว่าโสด
โสดค่ะ
คอยกับเมียตาย
โอ๊ย
คักเนาะ
ยาทอให้
วันนี้ได้ปูสาดได้ปูเสือยัง
ปูไว้ตั้งแต่ยังไม่เที่ยง 11 นาฬิกา 45 นาทีค่ะ
ขออนุญาตหน่อยนะเพิ่งทำงานเสร็จหน้าแร่ๆนิดนึง
ค่ะ
แต่อีกสักพักผมก็แปลงร่างแล้วนะ
ค่ะ
เป็นพิธีกรเหรอคะ
เอาผู้นี้นะผู้นี้นะครับผู้ไทยอุ้งอิงให้เบิ้งเทิงห่านนะผู้นี้แหละผู้ที่เสียอยู่เทิงห่านถือกล้องนั่นนี่แหละบ่าวตุ้ย
ถ่ายคลิปนั่นนี่
หนุ่มตุ้ยหนุ่มตุ้ย
โอ้น่าแหล่แท้
ใช่แล้ว
เซ็ตหน้ากล้องแน่คุณครู
ใส่เหรอ
เสร็จแล้ว
บ่เจ้าต้องเซ็ตหน้ากล้องพี่กล้องหน้าแหม
โอ้บันนกเจ้าตัวนี้
วันนี้มากับใครบ้างครับเนี่ยวันนี้
วันนี้เหรอ ตอนนี้ค่ะมากับครูทิพย์แล้วก็เด็กๆสองคนแล้วก็จะมีผู้ปกครองตามมาอีกค่ะ
ผู้นี้ว่ามันเคยเห็นอยู่ใสวะ
แต่ยังว่าเจียวคือ
อยู่บ่
พบกับน้องงุ้งยิงยังว่า
เราเคยเห็นกันไหมเคยเจอช่องอะไรไปถ่ายไหม
เมื่อเช้า
ตอนไหน
เมื่อเช้าไง
ครูจิมไง
ก็อยู่กับคุณครูแล้ว
คนที่ติดบ่
ติดอะไร
ติดสิว
ไม่ใช่ คนละคนคนละเมื่อเช้ามัดผม
อัน
ตอนนี้สระผมแล้ว
คุณครูเพิ่นว่าอันคือบ่ครับค่ายบ่
อุ้งอิงคือน้องอุ้งอิงนี่
ใส
สูงเท่ากันทายมือกัน
ไม่เลย
ฮะ
ไม่ใช่ อุ้งอิงก็คืออุ้งอิง
เอาสวัสดีครับโอ้นี่
มีพิเศษของใคร
มีพิเศษพิเศษ
คืออันนี้ผู้นี้เพิ่นปลื้มได้พี่น้องเพิ่นมากันอุ้งอิงตั้งคุยกับเพิ่นตั้งแต่เว้นบ่
เป็นแฟนคลับ
อืม
อยู่โรงเรียนบ้านนานาดนี่อุ้งอิงนี่เคยไปประกวดร้องเพลง
นาน
ไหมล่ะใช่ไหม
ใช่
ศิลปะหัตถกรรม
ศิลปะ
นั่น อันว่านี่จักปีให้หลังล่ะครับเนี่ย
ไปแข่งศิลปะหัตถกรรมด้วยแต่ก่อนน่ะอุ้งอิงอ่ะ
ปีที่นครพนมกับมุกดาหารเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
เอามุกดาหารกับบ้านผมตัว
บอก
ครับ
แล้วโรงเรียนเราไปห้องเพลงก็อยู่โรงเรียนบ้าน
สมัยนั้นแสดงว่าอยู่ปอนบ่น่าจะอยู่ปอเนาะแม่นบ่ครับ
แมน
เคยคิดเคยฝันว่าเพิ่นสิมาปันนี่บ่อ่ะถามนะครับ
แต่ว่าเธอเสียงดีอยู่นั่นแหละ
บ่ก็บ่คิดว่าสิ
ไม่ได้ไกลอยู่
สิคิดว่าสิมาไกลปานนี้บ่
แมนคิดว่าแต่มีโอกาสเธอก็จะไม่ได้ใกล้ไง
ครับ ว่าจังไดครับ
คือว่าวาสนาเราดี
แมน
แล้วก็
โชควาสนา
แล้วก็พลัง
น่ารักก็ดี คือว่าอันเพิ่นได้แซมตั้งแต่ประถมอหลีบ่ครับ คือว่าเพิ่น
ไปแข่งศิลปะหัตถกรรม
ก็ได้ยินจากประวัติเพิ่นเนาะเฮาก็บ่ฮู้
ปายันที
แต่ว่าคุณครูก็ส่งเด็กประกวดเหมือนกัน
เอาอันนี้คุณครูว่าส่งเด็กประกวดเหรอครับ
ฝนตกแถวมือแรก
แต่ว่า
ตามาภาพฝนตกแท้นี่ครับ
ลูกศิษย์คุณครูไม่ได้ขนาดนั้น ก็ชนะแค่ระดับเขต
เอ้า
โอ้ตาสิมาจ่ายค่าข่าวให้เล็กหน่อยนะครับ
ก็ไม่ได้ไประดับประเทศเหมือน
เอา
ตาสิมาจ่าย
เพื่อน
อุ้งอิงระดับประเทศบ่
ค่าข่าว
ระดับ
คือว่าได้แชมป์ประเทศ
ค่ะ
ไก
ฮะของแท้ตัวนี้
ค่ะก็ระดับประเทศ แต่ก่อนจะไปแข่งอยู่เมืองทอง
โอ
ทองธานี้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันยุ่งยากเขาก็เลยลดมาอยู่ระดับเขตหมด
ลอน
อย่างน้อยในฐานะเขาเคยเห็นรู้สึกดีใจกับเพิ่นบ่
ไปแวะปะ
อันนี้ผู้นี้เพิ่นมาเพิ่นเคยเห็นค่ะ
โอ้
ครับ
ดีใจหลายดีใจหลายดี
แต่ว่าคู่นี่แบบว่าจังไรล่ะ
ครับครับ
ถือว่าเป็นลูกศิษย์แหละเป็น
นักร้องมันเยอะน่ะ
ครับ
ลูกศิษย์
ไม่รู้จะดูใครมั่งอ่ะเนาะ
เอาเป็นว่าเอาดีใจครับอย่างน้อยกับคนศรีเกษเนาะลูกหลานเนาะเอา
ค่ะ ค่ะ
ดีใจด้วย
พอมาเห็นว่าอุ้งอิงเป็นคนศรีสะเกษโอ้ยดีใจเห็นไหมล่ะวิชาชีพนี้มันไม่ได้ด้อยไปกว่า
ครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ
วิชาอื่นนะคะ
และ
มันก็เป็นเลิศ
อีกอย่างคุณครูก็สุดยอดดีครับ VIP ครับที่นั่งครับนี่พี่น้องผู้ศาสตร์พวกนี้เบิ้งคุณครับ
ครับ
VIP ครูแววจะไปไหนแล้วทีนี้
ค่ะ เดี๋ยวจะไปหน้าเวทีจะไปตามหาศาสตร์แล้วเพราะว่าเขียนชื่อติดไว้แล้วกระดาษหาย
ป้า พาไปดูหน่อย เขียนชื่อว่าอะไรป่ะ ไปด้วยป่ะไปด้วยป่ะ
ได้ครับผมครับ
ขอบคุณครับ ป่ะ
ค่ะมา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 
ดีขอบคุณ
ภารกิจเสี่ยงตายอีกรอบหนึ่ง
มา
เขาโสดจริงๆถ้าไม่เสี่ยงตายนะ
เออหุ่นซ้ำเดียวกันนี่ก็บุ้งอิงกันนี่ได้ล่ะ อายุเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
18 ปีนี้ค่ะ
ป้า
กันยาก็ครบ18
เอาพี่น้องผมจะไปเสี่ยงตายกับครูแววอีกรอบป่ะ
จะเสี่ยงตายนะคุณแม่เขาโสด
มาค่ะเดี๋ยวจะพาทัวร์แถวนี้ค่ะ
จะเสี่ยงตายนะคุณแม่เขาโสด
มา
ตัวเองน่ะไม่โสด
อ่ะ
โสด โสดสิครับ
ใช่เหรอ
โสดโสดมากด้วย
เล่นหน่อย
<laughs> เนียนหน่อย มันซีอันนั้นครับมันซีพิษประมาณแบบอันนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวมันซีมีดราม่า
ไม่ได้เดี๋ยวไม่ผ่านใช่ไหม
บัตรมีแล้วค่ะ
ไหนให้ดูบัตรหน่อย
บัตรอันนี้ซื้อ100 บาทค่ะ เป็นบัตรแข็ง
โอ
ก็คืออันนี้ซื้อมาจากโรงเรียนค่ะ
้ คุณครู ทำไมคุณครูน่ารักจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่จริงคุณครูน่าจะเขียนเบอร์โทรไปด้วยนะ
ฮะ
เบอร์โทรอะไรไว้หน่อยนะ
ค่ะ พิมพ์ชื่อครูแววเข้าไปในโซเชียลก็เจอแล้วค่ะ
ภาษาไทยเหรอ
ภาษาอังกฤษค่ะ WAEW แล้วก็
ถ้าจะขนาดนั้นก็เปิดวาร์ปเลยดีกว่าไหม
WAEW
เปิดเฟซเลยไหม
มาค่ะ
เอาแม่ห่อยใจบ่ใจบ่
เดี๋ยวจะเปิดให้อยู่จ้า
เอาพาผมไปเบิ่งดูจะปูสัตว์
พอเข้ามาก็คือใครที่มาเที่ยวงานวันนี้ก็อย่าลืมอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ด้วยนะคะ
จ้า
ก็คือพ่อค้าแม่ค้าก็อยู่ในชุมชนของเราค่ะ ก็
ครับ
นานๆจะมีหมอลำใหญ่มาลง
จะพาเขาไปเบิ่งกันดูเอาอยู่วังไหนเอา
ใส่เนาะเพิ่นบ้านให้เขา
ค่อย ผมก็บอกไปหยังเข้าไปก่อนแล้วจะออกมาก็ได้ไปเบิ่งกันเจ้ามีบัตรอยู่ปะ
โอเคค่ะ มีบาทอยู่
ขอยจะเบิ่งซื้อศาสตร์แหมเจ้าเขียนศาสตร์ไว้ยังไหนแหม
มันหายเขาลักกระดาษไป
มันจะหายได้ไง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวครับเดี๋ยวเพิ่นออกมาครับเพิ่นไปเบิ่งศาสตร์แป๊บนึงครับ เพิ่นไปเบิ่งศาสตร์เพิ่นย่านศาสตร์เพิ่นเสียครับ
ตาเขียนชื่อไว้แล้วมันเสียค่ะ ก็เลยฝ่าวมาก
ไปเบิ่งกันแป๊บนึงครับไปเบิ่ง
เขียนชื่อไว้ว่าจังไดล่ะ อันทีมงานครูแววค่ะ
โอ้ยแล้วไป นึกว่าเขียนแล้วไป
แต่มีต่ออยู่
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็แฟนคลับตัวจริงมา
อันนี้ก็เอารู้จักครับรู้จัก
นู่นจากอุทุมพร
รู้จักครับ
ช่องคุย Channel หน่อยสิ
ครับผมแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมไปดูศาสตร์แป๊บนึง ป่ะป่ะ
นี่ก็มีช่องในช่องเล็กๆอีหลาเออ
ช่องอะไร
Channel
นี่แล้วครูแววมีช่องไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ทำค่ะ
ช่องหัวใจมีไหม
โอ้ยมีค่ะ
หยอดไปแล้วหนึ่งแสดงว่าครูแววต้องรู้จักเสี่ยนนท์ด้วยดิ
รู้จักค่ะ
อุ้ยนั่นน่ะอ้าวโชคดีจังเลยนั่นน่ะ ได้ถ่ายรูปเลยนั่นน่ะ
ต้องถามว่าครูแววไม่รู้จักใครในสาวน้อยเพชร
ครูแววไม่รู้จักใครในสาวน้อย
น่าจะรู้จักเกือบหมดนะที่เป็นช่องในตระกูลลำเพลิน
ป๊าด
ค่ะเราก็ดูช่องนั้นช่องนี้ไปเวลาแบบปิดเทอมไงเราไม่มีอะไร
ครับนี่ไง เสี่ยนนท์จริงๆนะ
โอ้
ถ่ายรูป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 ขออยากเบิ่งซื้อศาสตร์
อันมันหายมันหายอีหลี
แม่นเสี่ยนนท์อยู่บ่แม่นบ่แม่นเสี่ยนนท์อยู่ตีแม่นบ่ถามมึงดู
สวัสดีค่ะเสี่ยนนท์ลำเพลิน
อ้าว
Official
คุณครูได้เนี่ย
ถ่ายหน่อยอ่ะถ่ายรูปหน่อย
คุณครู
ครูมาจากไสครับ
นี่แหละ
สถานีค่ะค่ะ600 เมตรค่ะ ขับมอไซค์มาแว้นมา
คนดังตัว
ค่ะ
เป็นคุณครูอยู่โรงเรียนเนี่ยใกล้
ค่ะนี่อยู่ใกล้ๆค่ะอยู่ในละแวกนี้
แมน
ตำบลลังแรง
เสีย
มามาครับ
ที่ผมมาคือเพิ่นโสดนะผมเลยตามเพิ่นมา
แม่ถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปอ่ะ
ใกล้ที่เปิดเทอมแล้วก็ขอ
เอาโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ใกล้ที่เปิดเทอมแล้วก็มาอยากมาสมัคร
น้องเอ๋ยเข้ามา
เป็นนักเรียนได้ปะครับ
เอาอีกแล้ว
ค่ะได้ค่ะพรุ่งนี้เปิดเทอมค่ะ
เอาอีกแล้ว
ซื้อครูหยังครับเนี่ย
ครูแววค่ะ
โสดด้วยบอกหน่อยสถานะ
โสดด้วย
หนึ่งสองสาม
น้องครับของแท้ตัวครูแวว
ค่ะ
ที่เช
เปิดเทอมเมื่อไหร่ครับนี่
ยา
พรุ่งนี้ก็เปิดแล้ว
เพิ่นสิเรียนยาอย่าเรียนยา
อยากเรียนภาษาอังกฤษก่อนอ่ะแล้วไปสอนภาษา
ยา
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองอ่ะ
เหลือง
เนี่ย
คุณครูกำลังให้เพิ่นสอนภาษา
เอาอีกแล้ว
ถ้าว่าโสดจังซี่ภาษาอังกฤษว่าไงครับ
ค่ะ
โสดสิผมว่าเลยก็
ซิงเกิล
ซิงเกิลอันนี้กัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ซิงเกิล
เอาอีกแล้วอ้ายเอาละ
แบบยี่ห้อโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นแต่ก่อนบ่ซิงเกิล
ได้เหมือนกันค่ะ
ซิงเกิล
เอาอีกแล้ว
เอาบ่รบกวนครูแล้วครับ
คุณครูมันเป็น FC ครับเพิ่นหูจักเบิด
ค่ะ
ใส่ปูสารตรงไหนพาไปเบิ่งนะ
ก็
นี่
โอ้ยเขาขโมยมาทับชื่อของเขา
ฮะ
แล้วชื่อเราไปไหน
ของบอกพ่อคิด ฮะเขาเอามาทำของบอกพ่อคิดบอก
ซิงเกอร์ว้าว
แล้วชื่อเราไปไหน
ก็ได้
เนี่ยค่ะ ยืนยันค่ะว่านี่สองสา
ไปน้อยนึงจาก
เขียนจริงๆเลยนี่ตรงนี้
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
หายป้ายชื่อหาย
สรุปไปชื่อหาย
นี่ใหม่ใหม่ครับไปปุ่นใหม่จะห้ามมาทับ
เอาจังใดก็ขอบคุณ เอ้าคือว่าสิเปิดวาร์ปกลับมาไหม เปิดมาพี่น้องครับเข้าไปทักทายคุยพูดจาคุยภาษาอังกฤษกับเพิ่นได้เด้อพี่น้องอย่าไปรบกวนนั่นนักอื่นเพิ่นนะครับ เอาบักนี่ก็จากซิงเกอร์อีกแล้วลูกไส้ <laughs> ฮิตาชิบ่ได้บ่
ก็สิโซหลายคนแท้
อย่า
เนาะ
ผมก็โสดด้วยกันได้ไหม
โสดร้ายเลยค่ะ
เอาอีกแล้วซิงเกอร์อีกแล้ว
นี่ค่ะ
โอ้ยพี่น้องของแท้เด้อ
ผมก็โสดด้วยกันแม่เพราะว่าเมียไปกินเขา
นะ ของ
ผมแสดงว่าครูแววรู้จัก
รู้จักหมดครับแต่ถามแกว่ามีใครบ้างที่แกไม่รู้จัก
เมื่อกี้ว่างเนี่ยก็เปิดวาร์ปอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เปิดแล้วค่ะ
เข้าไปเบิ่งทั้งช่อง
บ่าวตุ้ย
บ่าวตุ้ยเส้นพี่น้องครับ
พอผมตายผมตั้งแต่เว้นแหละครับ
บ่
คือ FC บอกให้มาตามมาครูแววอีกรอบนึง
น้อย
เอาขอบคุณหลายนะครับที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้โอกาสอันหัวใจน้อยๆของผมได้
ค่ะ
มีชีวิต ชีวา
ค่ะ
<laughs> ชีวาอย่างกันต้อง
ค่ะ
<laughs> บ่หยอกบ่โน่ของมวลเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามสาวหน่อยติดตามอีหลาเด้อ
ติดตามแล้วค่ะ
ครับคุณครูมื้อเนี่ย
พวกไหนพวก
สอดแจ้งบ่ครับมื้อเนี่ย
นู่นกระดาษเต็มอาจจะบอสอดแจงป้านไหนค่ะ
ห่วย
อาจจะตี 4ตี 5
บ๊อบบ่
ค่ะ
แจ้งแล้ว
มันก็ซ้ำแจ้งแหละคุณครู
เอาตี 6 ซะตี 6ค่ะ
ครับ
งามเนาะ อยากไปเรียนเนี่ยเนาะผมรักคุณเนี่ยเป็นตั้งแต่ภาษาอังกฤษ
I love you.
ถ้าอยู่ <laughs> Goodbye good luck โชคดี <laughs> ไปก่อนเสีย <laughs> นี่ครับพี่น้อง เอาจะลืมขอบกลุ่มนะพี่น้อง15 16 17นะพี่น้อง15 16 17ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เข้ากลุ่มนะพี่น้องเด้อ ราคาเหมากับ345 บาทเนาะ2 มื้อ3 มื้อกะที่เราพี่รับเชิญกับพี่แมนกับดำดงได้พี่น้องเด้อ แล้วก็ทีมขั้นผู้ใดบ่เหมา3 มื้อกับเหมามื้อเดียวพี่น้องลอง129 บาทพี่น้องเนาะเอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ